ปีระกาต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต เป็นดวงความรักการเงินการงานนะคะ ความรักในทุกสถานะเลยนะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงของคุณกัน เดือนพฤษภาสองบางคนเนี่ย คืออันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าบางคนเนี่ยสมมติว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วดันเปิดมาเจอคลิปนี้ในช่วงเดือนอื่นหรือปีอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของคุณดูก่อน ว่ามันตรงไหม ถ้าเกิดว่าตรงอ่ะ ลองฟังดูแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ ไพ่ความเป็นตัวตนของคนปีไก่นะคะ หรือว่าปีระกา คนปีระกาเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งตัวหรือว่าคือจะเป็นคนที่สำอางหน่อย หมายความว่าชอบดูแลตัวเองนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวสไตล์ มีสไตล์เป็นของตัวเอง เพราะว่าไก่อะชอบความสวยงามนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานลักษณะนิสัยของชาวปีไก่ ความเป็นตัวตนของคุณน่ะจากไพ่3ใบแรกที่เปิดขึ้นมานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากอยู่คนเดียวสักเท่าไหร่ อยากจะไปคุยกับเพื่อน อยากอยู่กับเพื่อน หรือว่าไป hang out นะคะ ปาร์ตี้สังสรรค์ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเหตุ ให้คุณต้องแบบไปบ่อยมากกว่าปกตินะคะ หรือว่ามากกว่าเดิมก็ได้นะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า ไม่ได้อะไรนะ คือนัทรู้สึกว่าพลังงานความเป็นตัวตนของคุณ คือสามารถที่จะ จัดการชีวิตได้ ถึงแม้ว่าเราไปปาร์ตี้ไป hang out ไปสังสรรค์ใช่ไหมคะ เช้าอีกวันหนึ่งมา ถ้าเกิดว่าทำงานเราก็สามารถไปได้โดยที่ไม่สายด้วยนะ ไม่ลาด้วยนะ เป็น feel นี้นะคะ สำหรับชาวปีระกา เปิดไพ่ขึ้นมาอีก3ใบ ตอนนี้มีท้าวทศรถขึ้นมาแล้ว ท้าววิรุฬปักษ์ขึ้นมาแล้วนะคะ รอลุ้นอีก2เท้านะว่าจะมาพร้อมกันหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามาพร้อมกันปุ๊บเนี่ยชาวปีระกาก็แนะนำนะคะ ว่าให้คุณไปไหว้สักหน่อยหนึ่งในวัดนะคะ ที่จะมีเท้าทั้ง4เท้าอะค่ะอยู่ทุกวัดเลยนะ วัดใกล้บ้านก็ได้นะคะ จากในตัวไพ่อีก3ใบที่เปิดขึ้นมาความเป็นตัวตนของคุณเนี่ย สบายสบายชิลๆช่วงนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรเครียดๆมาให้ปวดหัวนะคะ สิ่งที่ทำอยู่ก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน อยู่ในรูทีน อยู่ในแบบ อยู่ในร่องรอย อยู่หรือว่าอยู่ใน plan ของคุณที่คุณจะทำ แล้วก็คือถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไป hang out บ่อย หรือว่าเจอเพื่อนฝูงเยอะนะคะ แต่ว่าคุณก็ติดบ้านเหมือนกัน คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้อยู่บ้านคุณก็จะมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะโดยรวมแล้วให้ความเป็นตัวตนค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดที่จะมีลูกนะคะ บางทีช่วงนี้อาจจะอยู่ใน ช่วงเวลาของการที่จะเหมือนกับดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองเพื่อที่จะมีน้องแบบนี้ค่ะการเตรียมตัวก่อนที่จะตั้งครรภ์อะไรแบบนี้นะคะจะเป็น feel นี้นะคะคือเหมือนกับ พยายามที่จะดูแลหรือว่าพยายามเช็คว่า มันจะต้องมีอะไรบ้างจะต้องทำตัวยังไงฮอร์โมนของเราเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีความคิดในเรื่องของการมีลูกก็ได้เพราะว่าดูเหมือนว่าโดยรวมของคุณนะมันโอเคแล้วอะมันอยู่ในร่องในรอยแล้วมัน stable แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูการเงินกัน เปิดไพ่ความเป็นตัวไม่ใช่เปิดไพ่การเงิน3ใบแล้วก็เปิดไพ่การงานอีก3ใบนะคะนี่ ท้าววิรุณ6ก็มาวิรุณปากทศรสวิรุณ6นะคะ3และขาดอีกอันนึงก็คือขาดอีกท้าวนึงก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกไหมนะ อ่ะการเงินค่ะการเงินในช่วงนี้หมดเงินไปกับเรื่องของอาหารการกินและเรื่องของการกินเองอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เสียเงินด้วยคุณกินอาหารอร่อยๆกินอาหารแบบดีๆนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ให้ระมัดระวังท้องไส้ปั่นป่วนโรคกระเพาะนะคะหรือว่าโรคกรดไหลย้อนที่เกิดมาจากพฤติกรรมและอาหารการกินของตัวคุณหรือบางทีทานเผ็ดเยอะๆอ้าวต้องส่งเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะปวดท้องแสบท้องแบบนี้นะทีนี้การเงินนะคะก็คือสังเกตว่า2ใบจะมีเรื่องของยานพาหนะเข้ามานะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปพบปะ ลูกค้าหรือว่าไปเดินทางไปอะไรแบบไปในพื้นที่ใหม่ๆหรือว่าไปทำอะไรที่มันแบบว่าที่มันเป็นเรื่องเป็นการเป็นงานนะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองจากตรงเนี้ยเหมือนกันคือได้เงินจากการเดินทางนะคะซึ่งจะส่งผลดีกับบางอาชีพนะบางอาชีพอย่างเช่นการเป็นเซลล์การต้องไปเจอลูกค้าการเป็นวิศวกรต้องไปออกหน้างานหรือว่าการต้องไปตรวจเช็คงานหรืออะไรบางอย่างที่มันจะต้องแบบไปลงพื้นที่หรือแบบต้องเดินทางไปอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นผลดีกับอาชีพเหล่านั้นส่วนบางอาชีพอะที่แบบฉันทำงานออฟฟิศอะเช้ากลางวันเย็นอะนั่งอยู่แต่หน้าจอคอมอะแล้วมัน จะได้เดินทางยังไงนะคะคุณก็แบบวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะลองขับรถไปในสถานที่ที่แบบไม่เคยไปอาจจะเป็นในลักษณะของไปสายมูก็ได้นะคะไปไหว้พระเพื่อความสบายใจหรือว่าไปคาเฟ่ก็ได้เพื่อความสุขใจอะไรแบบนี้อันนี้แล้วแต่จริตของแต่ละคนนะคะลองไปดูบางทีอาจจะได้อะไรดีๆกลับมานะทีนี้ในเรื่องของการงานค่ะ สำหรับในเรื่องของการทำงานคือตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นๆงานที่เกี่ยวข้องกับชิปปิ้งนะคะการนำเข้าส่งออกหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากในขณะเดียวกันน่ะงานนี้มันต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการทำมันไม่ใช่ว่าทำตามขั้นตอนอย่างสมมุตินะคะการเป็นทนายเราอ่านตาม ข้อบทกฎหมายอ่านตัวบทกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่างานเนี้ยมันต้องอาศัยหลายๆอย่างต้องอาศัย connection ความสัมพันธ์กับผู้คนหรืออะไรเยอะแยะมากมายแล้วนัดมองว่าคุณนะสามารถทำมันได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะการงานในช่วงนี้เรียกได้ว่ามีงานเข้ามาเรื่อยๆตลอดไม่มีขาดเลยอย่างบางคนค้าขายนะคะก็อยากให้ลองเอาของแบบที่นำเข้ามาหรือว่าของที่แบบของแปลกใหม่ที่ในประเทศไทยยังไม่ค่อยมีซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นของตามกระแสก็ได้นะคะอาจจะเป็นของที่มันเหมือนกับว่า เป็นของเฉพาะทาง หรือว่าเป็นของที่เล่นกันเฉพาะกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะแต่คุณมีความรู้ด้านนี้พอสมควรลองเอาเข้ามาดูนะคะก็จะส่งผลดีกับตัวของคุณเพราะว่าจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ โอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็ความสนใจของตัวคุณด้วยนะอย่างบางคนน่ะขายหนังสือก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะขายอะไรที่มันเป็นแนวเชิงวิชาการบางคนเป็นเกิดปีระกาแต่ว่าเป็นคุณครูอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำชีททำผลสรุปหรือว่าทำอะไรออกมาที่มันเป็นเชิงวิชาการได้อะก็จะดีเพราะว่ามีคนน่ะเขามีความคือตัวคุณน่ะมันมีความน่าเชื่อถืออะค่ะ เป็น feel นี้นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับความไว้วางใจแล้วก็สนใจในวิธีการสื่อสารการนำเสนอของตัวคุณ หรือบางคนทำงานบริษัทอย่างเงี้ยต้อง present งานออกมาก็ต้องเป็นคุณนั่นแหละค่ะจะให้คนอื่นก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณสามารถที่จะทำเรื่องยากๆอ่ะให้มันให้หรือว่าทำเรื่องที่มันดูเข้าใจยากอ่ะให้มันเข้าใจง่ายแล้วในขณะเดียวกันมันก็อยู่ในผลความน่าเชื่อถือด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถที่จะทำได้แบบนี้นะคะ อ่ะถึงบอกนะว่าต้องให้ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะทีนี้คือเนี่ยมาทั้ง3เท้าแล้วนะอย่างที่บอกไปขอเปิดไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาลุ้นว่าจะได้เจออีกเท้าหนึ่งไหม <laughs> ก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดมาถึง3แล้วอ่ะมันเกิน 50% แล้วนะคะก็ไปไหว้สักหน่อยก็จะดีกับตัวคุณนะคะสำหรับชาวปีระกาค่ะ อ่ะต่อมา เรามาดูเรื่องที่สำคัญพอๆกันกับการเงินแล้วก็การงานนะคะนั่นก็คือความรักค่ะ <laughs> เริ่มต้นจากคนโสดก่อนนะคะ คนโสด ยังไงเนี่ยฟังแล้วฝากคอมเมนต์กันด้วยนะอย่าให้นัดเหงาอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> นะฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับความรักคุณอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มาอาจจะรู้สึกแบบเพิ่ง move on มาอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆอ่ะสาเหตุของการแบบไปปาร์ตี้ hang out สังสรรค์อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวมากเกินไปเลยแบบนี้หรือว่าเป็นการฮีลใจของตัวเองอย่างหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะก็คือตรงที่ว่าเหมือนกับช่วงนี้อยู่กับเพื่อนเยอะ ดีไม่ดีเนี่ยคนรู้จักเนี่ยอาจจะแนะนำใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งไปรีบร้อนเลยเอาเป็นว่ามองว่าให้สภาวะจิตใจของคุณอ่ะมันดีก่อนนะคะแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาและเป็นคนที่คนรอบข้างอ่ะเขายอมรับด้วยอ่ะเขาเชียร์นะคะ เป็นคนคุยค่ะความสัมพันธ์แบบเป็นคนคุยกันคนโสดกับคนคุยกันสามารถดูพร้อมๆกันไปได้นะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละบุคคลสำหรับคนที่คุยกันเนี่ยช่วงนี้นะคะคือมันเหมือนกับต่างคนต่างทำกิจกรรมเนาะก็คือเหมือนเขาก็มีกิจกรรมของเขาเราก็มีกิจกรรมของเราบางทีอ่ะมันอาจจะขาดในเรื่องของการสื่อสารหน่อยหรือว่าบางทีเขาคุยมาเราก็ขี้เกียจคุยเพราะว่าคนคุยคนนี้คุยกันมาได้สักพักนึงแล้วแหละไม่ใช่เพิ่งคุย อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นคนรู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นฟิลนี้ มองว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะเพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะ มันแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเคยรู้จักกันมาแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยมา พูดคุยกันแบบเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นสามีภรรยานะคะอ่ะนะขอพูดถึงแฟนก่อน part ของแฟน สำหรับแฟนเนี่ย อาจจะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พอทะเลาะกันมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่เคลียร์คือฉันรู้สึกฉันไม่อยากเคลียร์ต่อหน้านะคะแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่อยากเจอหน้าตอนนี้ ถ้าจะเคลียร์กันก็อาจจะต้องเคลียร์กันในแชทหรือว่าโทรคุยกันอาจจะดีกว่าการเจอกันต่อหน้านะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานานทำให้รู้ว่าถ้าเกิดทะเลาะกันน่ะ ห่างกันหน่อยอาจจะดีกว่า มันเป็นแบบนี้นะสำหรับแฟนกันก็ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกันค่ะในช่วงของเดือนพฤษภาคมส่วนคนที่เป็นสามีภรรยากันเช่นเดียวกันนะคะก็คือให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกันเกิดขึ้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ริมน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ขอพรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะว่าคบกันมานานแล้วล่ะนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือคุณกับสามีภรรยาเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน ตัวเขาอาจจะต้องติดงานไปทำงานต่างจังหวัดหรือตัวเราอะไรเงี้ยค่ะเรื่องราวสามารถที่จะสลับกันได้ มันก็เลยทำให้สรุปนะคือเคลียร์ คือไอการเคลียร์ใจกันอะมันเกิดขึ้นแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันบ่อยเท่านั้นเอง นะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคม โอเคค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ